สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาป่าอีกแล้วนะ มัดพาทุกคนมาเก็บเห็ดไอ้นี่ค่ะ เอ้ยไม่ใช่มาเก็บเห็ดมาเก็บ lingonberry นะคะ มากับน้องมะลิเนาะ น้องมะลิพามาดู อะไรนะ <laughs> lingonberry แล้วอีฉันก็พานี้มาด้วย มีถังกับ ตะกร้าเห็ดนะคะ เพราะว่าอยากเก็บเห็ดนะคะ อยากเก็บเห็ด อยากเก็บเห็ดมากๆ ว้าเห็ดเหลือง เจอเห็ดเหลืองแล้วทุกคน เดี๋ยวนะคะ ขอเก็บเห็ดก่อน <laughs> ทั้งถังทั้งถังทั้งตะกร้าเห็ดนะคะ มา เดี๋ยวมาดูก่อน โอ้โห มัทนามาเจอเห็ดเหลือง ก่อนเข้าป่าลิงอนเลยอะ แต่มันเป็นเห็ดเหลืองแบบพันธุ์เล็กๆนะคะทุกคนดูดิ แตกเลย เปราะบางมากเลยอะ <laughs> พอดีแหละมาลิจะทำไอ้นี่ให้กิน ลาบ เอาไปใส่รวมกันได้ไหมมะลิ
นี่งามที่เรียกกันนี่น่ะ นู่นน่ะงามกว่า ทิ้งครึ่ง เก็บครึ่ง
<laughs> พวกเรานี่ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ เดินลงมาชายป่าด้านล่างทุกคน ลูกอูดูนเต็มเลย อูดูน ว้าว อุ้ยอยากกิน นี่ อูดูน อันนี้มันคือลูกทรอนแบร์หรือเปล่า เหมือนทรอนแบร์เลย ทรอนแบร์ภาษา อังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ว่ามันจะสามารถดื่มน้ำทรอนแบร์แล้วทำให้ คนที่เป็นเรื่องของกับพวก กระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าจะช่วยได้อะ ทรอนแบร์ คิดว่าใช่นะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พี่หม่วงดูก่อน คิดว่าใช่นะเนี่ย ทรอนแบร์ไหนอะ โฟกัสไหมเนี่ย พี่ว่าใช่นะ ทรอนแบร์เขาจะขึ้นเป็นเถาๆแบบนี้ค่ะ ดูดิ วิตามินซีสูงมากดูดิ เห็ดเหลืองงามๆ งามมากเลยดอกนี้ กำลังเดินหา lingonberry ทุกคน เดินมาเจอเห็ดเหลือง ว้าว นี่อีก นี่อีก นี่ อึบโอ้โหงามมากเลย อ้าวทุกคน นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่คือเห็ดเหลืองงามงามงามมากเลย นี่ไง ว้าว อุ้ย ตรงนี้มีเห็ดเหลืองจ้า ไม่มีเห็ด ไม่มีเบอร์รี่จ้า ไม่มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด <laughs> นี่ค่ะ ว้าว สวยมาก มะลิ ดู มาเจอเห็ดดำกลุ่มหนึ่งค่ะทุกคน เห็ดดำ ตะกร้าเห็ดอีฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เดินมาแต่ตัวนะจ๊ะ ตะกร้าก็ไม่เอามา เดี๋ยวเอาเก็บกองไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเอาตะกร้ามาใส่ เห็ดดำ ฮึบฮึบฮึบ นี่ เดี๋ยวกองไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ทุกคนดีใจมากเลย มัดเดินไปเจอเห็ดไอ้นี่ เห็ดขาส้ม อ้าว เมื่อกี้มัดเก็บเห็ดไปไม่หมด ที่เก็บเมื่อกี้ ทุกคนเจอเห็ดขาส้ม <laughs> เห็ดขาส้ม โอ้โห เพราะว่าพอดูคลิปพี่หมวงแล้วเราเหมือนเรารู้ทำเลว่าเห็ดขาส้มเขาจะไปเกิดตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดินมาดู สรุปแล้วเจอจริงๆ เดี๋ยวนะ มาจะหาที่เดิมเจอไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ จะเจอไหมอะ จะจำที่ได้ไหมอะ ไหนอะ นี่ไง ตรงนี้ก็มี โอ้โห ดีใจอะ ว้าว เต็มเลยทุกคน เต็มมาก เต็มเลย ตายแล้วจะเก็บวันเดียวหมดไหมเนี่ย สงสัยต้องชวนลุงมา นี่ค่ะทุกคนให้ทุกคนดู นี่คือเห็ดขาส้ม นี่เห็นไหม เห็ดขาส้มเจอแล้ว เดี๋ยวข้อความบอกพี่หมวงก่อนว่ามาเจอเห็ดขาส้มแล้ว <laughs> ดีใจมาก เนี่ย เห็ดขาส้ม ว้าว ขอบคุณพื้นที่แห่งนี้ ขอบคุณพื้นที่แห่งนี้มากๆ ว้าวว้าวว้าว ขอบคุณน้องมะลิที่พาพี่มา เก็บลิงอนเบอรี่ตรงนี้ เนี่ยดูดิ เห็ดขาส้มเดี๋ยววางไว้ก่อน ขอบคุณน้องมะลิมากๆอ๋อหอดอกหักไปแล้วทุกคน เขาจะเก็บยากนิดนึงอ่ะ ว้ายดีใจจนเหนื่อย ดีใจจนเหนื่อยเลย ให้ทุกคนดูนะว่าเขาเยอะแค่ไหน มันมีความเยอะมาก เห็นไหมเนี่ย มันมีความเยอะเนี่ย เยอะมากๆเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้าเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเรียกน้องมะลิมาดู ว่าอันนี้มันคือ Rödgul trumpetsvamp หรือว่าเห็ดขาส้มนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมดีใจ อุ๊ยพี่หมวงมันไม่บาดจริงๆเหรอ <laughs> อย่าค่ะพี่หมวง เนี่ยทุกคน ดีใจมาก แต่ว่ามัดไม่แน่ใจว่าจะเก็บหมดหรือเปล่านะวันนี้อาจจะ พรุ่งนี้ถ้าเกิดลุงไม่ทำงานจะชวนลุงมานะคะ ชวนลุงมาพรุ่งนี้น่าจะอากาศดีวันหนึ่ง เพราะว่า วันต่อๆไปก็นี่ก็คือจะ น่าจะเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเต็มที่ เพราะช่วงนี้ก็คือจะอากาศจะดีอยู่ เนี่ยเห็นไหมไม่ได้มาเก็บเขาเร็วอะ่ะ เขาก็จะเริ่มแบบ เริ่มอะไรนะเริ่มแก่ ดูดีทุกคนนั่นน่ะเห็นไหม โอ้ยดีใจจังเลยค่ะพี่หมวง ตอนแรกกะว่าจะไปเก็บกับพี่หมวงว่าจะบอกพี่หมวงว่าที่พี่หมวงทิ้งไว้อะให้น้องไปเก็บหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากเก็บ แต่ตอนนี้ไม่น่าละไม่น่าละ ไม่ต้องละเก็บเองมีที่เก็บละ มีที่เก็บแล้วนะคะ นี่ไง เยอะมากเลยทุกคน คือแบบว่าเยอะมากเยอะจนคิดว่าเก็บ ไม่น่าหมดวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่า จะ เก็บได้แค่ไหนเนาะ เดี๋ยวจะสำรวจดูอีกนิดนึงอะค่ะ เนี่ยจนว่า เขาขึ้นลาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่แรกที่เจอเอง ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวนะดอกไหนที่มันแบบ ไอ้นี่ก็คงจะ โอ๊ยขาด <laughs> เห็ดขาส้มค่ะทุกคน เนี่ยโดนตากไปเรียบร้อยแล้ว ยุงกัดแต่เลือดสาดเลย ชุบ เปราะบางจริงๆ เป็นที่แรกค่ะที่เดินมาแล้วก็มาเจอ ที่แรกเลยที่เจอเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วไปเจอแต่ว่า มันเหมือนเขามันน้อยอะค่ะ เหมือนเขาเกิดน้อย แล้วก็พื้นที่เขาไม่ค่อยชุ่มมากเท่าไหร่ แต่ตรงนี้เหมือนที่พื้นที่เขาชุ่มมากกว่าเดิม อุ้ยหักเลย อุ้ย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  เขาเสียหายหมดแล้วทุกคน เขาแก่เกินเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วอะ บ่ายสองหรือยังเนี่ย เรายังไม่ได้กินอาหารกลางวันกันเลยมะลิ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะออกมากับเราอีกไหม ถ้าเกิดน้องเขาไม่ออกมานะ วันนี้มัดจะชวนลุงออกมาตอนเย็น เพราะว่ามันต้องเก็บไง เพราะว่าไม่เก็บไม่ได้ ดูดิมันจะเน่าหมดแล้ว นะคะ มันเน่าหมดแล้วเนี่ย ขึ้นลาเห็นไหมเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้เก็บเขาอะเขาก็จะขึ้นลาเร็วไง ดูดิทุกคน เดี๋ยวนะ ว้าว เยอะมากเลย แต่ว่าขาเขาไม่ค่อยใหญ่นะ ขาเขาจะแบบเล็กๆ Rödgul trumpetsvamp ดูดิ ดูดิ ทุกคนเต็มเลยอ่ะ เนี่ย ใต้พงหญ้า นี่ดูเขาขึ้นลาหมดแล้วอ่ะ ขึ้นลาก็ไม่เก็บเนาะ สงสัยจะได้ไม่ได้ตากนะคะ เพราะว่า ไม่มีที่ตากแล้วอะ สงสัยมาจะต้องเอาไป ต้มแน่ๆเลย ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้เนาะ แล้วก็เอากลับไทยช่วงกลับไทยอะค่ะ ดูดิ เยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเขาจะเก็บยากนิดนึงอะแหละ <laughs> ถ้าเกิดดอกไหนที่เขาจะขึ้นราเราก็ไม่เก็บดีกว่า เนี่ยดอกพวกนี้เขาจะเหี่ยวๆหมดละเหมือนเขา จะขึ้นรา เดี๋ยวนะขอตัวนี้ต้องขอเลือกค่ะเพราะว่าเหมือนจะขึ้นราเนาะ ดูทุกคน <laughs> บอกให้มะลิเดินมาดูไม่ยอมเดินมาดู น้องเขาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่กับเห็ด <laughs> เนี่ยดูดิสวยมากเลยทุกคน นี่แต่ว่าอุ้ยอันนี้ขึ้นราขาขึ้นรา น้องเขาบอกว่ากลับบ้านกันเถอะยังไม่ได้กินข้าวเลยเขาบอก <laughs> เดี๋ยวต้องชวนลุงมาเก็บอีกทีนึงนะคะ อันนี้เน่าอันนี้ได้ไหมได้ นี่ค่ะ อุ้ยดอกนี้ใหญ่มากเลยแต่ว่าน้องเขาเสียหายไปแล้วนะ เสร็จยัง โอเค น้องเขาบอกว่าน้องออกไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวพาลุงมาเก็บดีกว่าเดี๋ยวชวนลุงมาเก็บนะคะ โอ้ไม่กล้ามาคนเดียวทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันไกลอยู่นะ ไกลมาก ชวนลุงมา ชึบ นี่ค่ะ ดู ว้าวดอกใหญ่มากเลยดอกเนี้ยทุกคน เดี๋ยวนะคะ อึ๊บ นี่ วางไว้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูป ว้ายนี่แหละที่ว่าพี่หมอบอกว่ามันขาดเพราะว่าดึงออกมาแล้วมันแบบติดต้นนะเนี่ยค่ะ ติดอะไรนะ ติดหญ้าคา <laughs> นี่ ชึบอุ้ยดูสิทุกคน เดี๋ยวมาใหม่ รู้แล้วว่ามีตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เดินไปเจอเลยดีใจ Thank you
คันตาเรลใช่ไหม
ไม่ใช่ มันคือ Rödgul trumpetsvamp มันคือเห็ดแตร เห็ดแตร นี่ไงเห็ดไอ้นี่ไงขอนเนี่ยเธอ เห็ดขอนสน
เจออยู่ที่เก็บข้างบนก็มี
เหรอ
แต่ก็ไม่ค่อยได้เดินป่านี้เท่าไหร่เด้
ชึบ <laughs> เก็บเห็ดขอนสนไปอีกนิดนึงทุกคน
ไม่ใช่เดินทางไปไหน
คนดีใจมากเลย ได้เจอเห็ดแล้ว เดี๋ยวชวนลุงมาเก็บ
น่าจะมีแต่แถบนู้นก็น่าจะมีแหละ
ใช่ เดี๋ยวต้องเดิน เพราะถ้าเกิดมันมี มันน่าจะมีไปทั่วตรงแถบเนี้ย
ถ้าเป็นหนูหนูก็จะบอกชัดคันตาเรลแล้วนะ ถ้าหนูเจอนะหนูก็ชัดคันตาเรลเลย
อุ้ยมะลิเกือบได้เต็มถังเลยเหรอเนี่ยดูสิ
เต็มเลยอ่ะ
โอ้นี่ไง lingon มะลิ lingonberry หล่อน เต็มถังจ้า ของป้าเหรอ นี่ไง
ป้าเดินเล่นเลย
<laughs> ของป้าแค่นิดเดียวเอง
ป้าไม่เก็บจริงจังป้าเดินเล่นค่ะเพีย ป้าไม่รู้ว่าป้าจะหาเห็ดหรือหาแต่
ป้าก็คือแบบว่า
ตัดสินใจไม่ถูก
ป้าก็มาเก็บแบบ
<laughs> เก็บเป็นเพื่อน
เก็บเป็นเพื่อนมะลิแล้วก็ จริงๆอ่ะลุงต้องการเยอะอยู่ไง
ให้ลุงมาเก็บใหม่
แต่ ก็เดี๋ยวให้ลุงมาเก็บลิงอน ยังมีอีกไหมเนี่ย
นี่แต่นั้นพี่เลยเดินเข้าไปเลยไง
ก็เดี๋ยวให้ลุงมาเก็บลิงอนตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี
ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ลิงงอนเลยฝั่ง่นี้
ก็จะมา
หาเห็ดอ่ะ
เก็บเห็ดไง เห็นไหมแผ
ดีแล้วแบ่งงานกันดี
น แบ่งงานกัน <laughs> แบ่งงานกันไปที่เรียบร้อยกับลุง โอ้มาเก็บแอปเปิลบ้านน้องมะลินะคะวันนี้ ฮึบฮึบฮึบเยอะมากเลย อ่ะมันสุกหมดยังวะ มันสุกหมดหรือยังมะลิ
สุกหมดแล้วค่ะเอาได้เลย
เนาะเพราะมันร่วงหมดแล้วอะ
ค่ะ
นี่ <laughs> งานประจำของมะลิก็คือเก็บลูกแอปเปิล
ที่เขียวๆนะมันก็สุกแล้วได้พี่เลแต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
เหรอ อันนี้มีกี่พันบนที่ต้นเดียวกันเนี่ย
สองหรือสามมั้งคะ แล้วไอ้เขียวๆข้างบนนั้นก็อีกพันหนึ่งแต่ไม่แน่ใจมันสุกหรือยัง
เหรอ
มันจะเปรี้ยวๆหน่อย
มันจะเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมเออดีเลย ชอบ
ถ้าพี่เล็กจะกินเปรี้ยวต้องเอาลูกที่มันแข็งๆน่ะนะเปรี้ยวดี
มองเห็นไหมเนี่ย <laughs> ลูกเขียวๆเหรอ
เพราะว่าที่มันแข็งๆเนี่ยมันจะเปรี้ยวดีพี่เล็ก
เนี่ยเอาไปกินกับพริกเกลือทุกคน
แถวๆนี้พี่เล็กมันจะแข็งๆ
เนี่ย ว้าว
มา ลองชิมดู
แล้วเธอทำหล่นแล้วมันจะไม่ช้ำเหรอ คน มาเก็บแอปเปิลบ้านน้องมะลิ <laughs> เพราะว่าน้องมะลิ มีต้นแอปเปิลประมาณ9ต้น <laughs> ประมาณ9ต้น แล้วดูลูกเขาดิ ลูกแอปเปิลเพียบ แต่น้องเขาต้องแบบว่า ต้องมาเก็บดูแลสวนน่ะ โอ้โห น่าสงสารมากเลย เยอะมากเลยอ่ะ ดู <laughs> เยอะมาก มา ว้าว อาร์เมส ต้นสวยมากเลย อันเนี้ย
เก็บไปฝากลุงด้วยสิ
มันคือไม้ประดับเหรอเธอ เธอเอามาปลูกเหรอ
มันเป็นดอกไม้ไม้ประดับ
เธอมาปลูกแล้วเอามาปลูกอะไรตรงนี้ มันประดับตรงไหนเนี่ย
มันไม่มีที่ปลูกก็เลยเอามาทิ้งไว้เฉยๆแล้วมันเกิดดีดี
ดูสวยมากเลยทุกคน
เก็บมันไปใส่ขวดโหลหรือเอาไปอันนี้นะคะพี่เล็ก
เออ
สวยอยู่
สวยมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมันไม่ได้มันทนทนนะพี่เล็ก
มันแล้วมันเหี่ยวกว่าเดิมไหม
มันก็จะเหี่ยวแบบนี้พี่เล็กนี่นะรู้อันนี้2-3 อาทิตย์มาเลยเนี่ย
เหรอ อันนี้
สีนี้อยู่
เก็บได้เลยใช่ไหม
เก็บได้เลย
โอ้ ขอบคุณมะลิ
แต่ข้างในมันจะเหมือนผลไม้นะพี่เล็กไม่รู้กินได้ไหม
เธอนึกออกไหมผลไม้ที่เขาขายอยู่ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แต่มันไม่ใช่สีนี้ไง
เพราะว่ามันกินว่ามันกินไม่ได้มันชื่อ japanska lukt แต่พี่เล็กลองเปิดดูบ้านเราไม่รู้ชื่ออะไร
เหรอ สวยมากเลย เดี๋ยวเก็บของมะลิไปสัก สองสามอัน โอ้ยสวยจริงๆ โอ้สวยมากเลยทุกคน มันชื่อว่าอะไรมะลิบอกเมื่อกี้ลืมไปแล้ว <laughs> โอ้โห ขอถ่ายรูปหน่อย สวยมาก